ช่องน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องติงก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ การเดินทางของหนูนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นการที่ได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ขึ้นสูงมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็หนูเองก็ได้นั่งรถเมล์นะคะ เป็นการนั่งรถเมล์จากจากที่ที่มอนะคะ ทุกคนซึ่งตอนนั้นก็นั่งกับพี่ล่ากันสองคนนะคะ ทุกคนแล้วก็นั่งรถเมล์นี่คือไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะเป็นการนั่งรถเมล์ที่แบบฟรี <laughs> แต่ว่าตอนนั้นคือมีตังค์ติดตัวนะคะ แค่ประมาณอ่า แค่ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะคะ ซึ่งตอนแรกก็ถามอยู่ว่าโอ้พี่ล่าทำไงดี พี่ล่ามีตังค์ไหมแบบหนูเดี๋ยวหนูโอนให้แล้วแบบตอนนี้หนูมีตังค์ติดตัวแค่ ยี่สิบสาม บาท อ่าตอนตอนแรกอะไม่มีไม่มีเลยค่ะ ตอนแรกอะไม่มีตังค์ติดตัวเลย ก็คิดว่าไม่มีอยู่แหละ คิดว่าอุ้ยลืมทำไงดี เพราะว่าลืมลืมที่ห้องที่หอ แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยเอ้ยพี่ล่าแบบออกให้หนูก่อนได้ไหมยี่สิบบาทเขาเอ้ยค่าค่าเรือยี่สิบเอ็ดบาทออกออกให้หนูก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวหนูโอนให้ แล้วพี่ล่าบอกพี่มีแค่แบงค์ยี่สิบแล้วก็มีแบงค์เอ้ยพี่มีแค่แบงค์ยี่เอ่อยี่สิบแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ที่เหลือก็เป็นแบงค์ห้าร้อยอย่างเงี้ยห้าร้อยเนี่ยคือแบบถ้าขึ้นเรือโดนเขาด่าแน่แบบแพงมากแบบแบงค์ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบมาค้นหาในกระเป๋าเป้ตัวเองว่าเอ้ยมันมีไหมตอนนั้นตอนค้นหาก็ภาวนาว่าขอให้มีเถอะ สุดท้ายก็มีนะคะมียี่สิบสามบาทนะคะสรุปคือหนูมียี่สิบสามบาทในการติดตัวในการขึ้นเรือนะคะทุกคนแล้วจากนั้นก็เดินทางต่อโดยการที่จะมาขึ้นเรือแต่ว่า หนูตั้งแต่มาอยู่ไทยสามปีหนูเพิ่งเคยเห็นว่านี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ขึ้นสูงขนาดนี้จนแบบทางเดินเดินไม่ได้เพราะน้ำมันขึ้นมาสูงมากแล้วคลื่นมันก็แรงมากๆด้วยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆได้นะคะคือตอนข้ามก็คือแบบน้ำมาขึ้นมาแรงแล้วแบบ จังหวะน้ำมันมาพอดีแล้วกระโปรงก็เปียกด้วยหนูกับพี่ล่ากระโปรงก็เปียกด้วยนะคะซึ่งใครที่ใส่แบบเป็นผ้าใบก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วน้ำขึ้นสูงมากแบบมากจริงๆนะคะทุกคน ขึ้นสูงมากจนแบบ คือกลัวค่ะใช่พูดตรงๆกลัวตอนแรกกับพี่ล่าว่าเอ๊ะถ้าเราเข้ากรุงเทพครั้งนี้เราจะแบบเปลี่ยนสายเข้าไหมแบบเราจะนั่งรถอย่างอื่นมาแล้วเราแบบไปแบบขึ้นรถ บี ที เอส อะไรต่อดีไหมอย่างเงี้ยขึ้นรถไฟฟ้าต่อดีไหมหรือว่าเราจะแบบมานั่งเรืออย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็เลือกในการมานั่งเรือเหมือนเดิมเพราะตอนแรกหนูคิดว่าน้ำมันคงไม่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาขึ้นรอบเนี้ยก็คิดกับพี่ล่าอยู่ว่ารอบหน้าเราควรเปลี่ยนนะแบบกลัวน้ำขึ้นอะไรแต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจมานั่งรอบนี้เหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้เป็นไงแล้วก็มาเห็นแบบว่าแม่น้ำเจ้าพระยานี่แบบขึ้นสูงมากถ้าเป็นเรือใหญ่นี่คือแบบถ้าเป็นเรือใหญ่ที่แบบผ่าน ลอดใต้สะพานเนี่ยหนูคิดว่ามันไม่ผ่านแน่นอน ไม่ผ่านแน่นอนนะคะ ไม่ผ่านแน่นอน แต่วันนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะนั่งเรือแบบธรรมดาราคา ยี่สิบเอ็ด บาท แต่ถ้าเป็นเรือแบบห้องแอร์ก็จะราคาประมาณอ่าสามสิบ บาท อันนี้คือตังค์ที่มีจริง ตังค์ที่มีนี่คืออยู่อยู่แค่นี้จริงๆ ยี่สิบสาม บาท แล้วก็จ่ายค่าเรือไปน่าจะรอขึ้นเรือ แต่ว่าก็จะมีมีคุณป้าหรือว่าคุณลุงที่แบบเราสามารถถามผู้คนในนั้นได้ที่แบบคอยแบบช่วยเหลือเราอะค่ะทุกคนนะว่าเราจะไปที่ไหนควรนั่งเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถที่จะถามได้นะคะ ทุกคน ส่วนน้องตุ๊กตาเองก็นั่นแหละ คือคนเราถ้ากล้าถามอะเราก็อาจจะเดินทางแบบได้ง่ายสะดวก แต่สำหรับคนที่ขี้อายก็จะยากหน่อยนะคะ ทุกคน ทุกคนเชื่อไหมคะว่าตอนที่ลงมาแบบตอนที่นั่งเรือใจวาดวิวมาก เพราะแบบเห็นแม่น้ำที่แบบเป็นแม่น้ำที่ใหญ่นะคะ แม่น้ำโขงว่าใหญ่ละ แม่น้ำเจ้าพระยาก็ใหญ่มากเช่นเดียวกันค่ะ แล้วคลื่นมันก็แรงด้วย แล้วสีน้ำมันก็แบบไอ้นั่นมาก แล้วตอนที่นั่งเรือไปหนูก็แบบสังเกตแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ เก็บเวเก็บวิวบรรยากาศ แล้วก็เห็นว่าบางหมู่บ้านอ่ะ คือแบบเขาต้องแบบมีเรือไว้ด้วยนะคะ มีเรือไว้ด้วย แล้วก็ต้องแบบหาไอ้กระสอบอะมากันน้ำไว้เพื่อที่จะกลัวแบบน้ำมันขึ้นมาเงี้ยค่ะ แล้วก็บางบ้านก็แบบ <coughs> ต้องมีเรือไว้หรือบางที่บางหมู่บ้าน บางบ้านก็โดนน้ำแบบซัดขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เจอในหลาย ๆ อย่าง คือหนูไม่เคยเห็นแบบแบบแบบนี้ที่แบบจะต้องแบบเอาอะไรมากั้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แล้วก็ผู้คนก็ยังใช้บริการแบบเรือยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แล้วก็อ่าส่วนมากคนใช้บริการก็ส่วนมากก็จะเป็นคนที่แบบทำงานอย่างเงี้ยค่ะทำงานบางคนก็ไม่อยากขับรถเองแบบขี้เกียจรถติดอะไรเงี้ย คนต่างจังหวัดแบบเอ้ยไม่อยากขับอะไรเงี้ยแบบนั่งเรืออะไรเงี้ยก็ได้ บางคนก็แบบพอแบบมาถึงมาถึงที่ไทยบางบางคนแบบทำงานแบบเป็นคนต่างจังหวัด แล้วมาไทยมาไทยใช่ไหมคะ เอ้ยเข้ามากรุงเทพอ่ะเข้ามากรุงเทพไม่อยากขับรถในกรุงเทพบางคนก็ยังงงๆกับการเดินทางในกรุงเทพว่าเป็นยังก็ได้แบบมีการมาเปลี่ยนแบบเอ้ยมานั่งเรือ ลองแบบนั่งเรือนั่งรถ บี ที เอส อะไรจะดีกว่านะคะ ซึ่งอ่าน้องตุ๊กตาถามว่ารถลาวสามารถขับในประเทศไทยได้ไหม คือเคยนะคะพี่โต้ยนะคะพี่โต้ยที่เป็นสามีของพี่อู่นะคะ วันนี้ก็โทรคุยกันไปอยู่ค่ะ ก็อ่าพี่โต้ยที่เป็นแฟนของสามีของพี่อู่นะคะ ตอนนี้ก็มีลูกด้วยกันอยู่หนึ่งคนก็คือชื่อว่าน้องออโต้นะคะ แล้วอ่าขับรถมาที่ไทยนะคะ ถามว่ามีแต่คนชมนะคะ คนไทยก็ชมว่าเฮ้ยเป็นคนลาวที่แบบขับรถในไทยแบบเก่งมาก ขนาดพี่เป็นคนแบบคนไทยแต่พี่แบบไม่ได้ขับรถเข้าไปในกรุงเทพเพราะพี่กลัวหนึ่งกลัวหลงทาง เพราะว่าเส้นทางมันซับซ้อนมากใช่ค่ะทุกคน เส้นทางในกรุงเทพคือแบบงงงงงงแบบงงมาก คือหนูอะขนาดเดินในห้างที่มันใหญ่ๆอะไปห้าหกรอบอะก็ยังงงๆอยู่ค่ะใช่ มันต้องคอยอ่านป้าย มันต้องคอยเช็คดูในโทรศัพท์หรือแผนที่ หรือว่าอาจจะถามผู้คนที่เป็นเซลล์ขายของอยู่ในนั้น ใช่ค่ะ นั่นแหละคือต้องคอยสอบถามตลอด แล้วทีเนี้ยเวลาถ้าหนูน้องตูคิดว่า ถ้าวันหนึ่งที่แบบต้องขับรถในกรุงเทพอ่ะหนูคิดในใจว่า อาจจะไม่โดนเขาชนก็ไปชนเขาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพราะว่า มัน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  มัน มันน่ากลัวรถเยอะอะค่ะทุกคนแล้วพี่โต้ยยอมรับว่าพี่โต้ยเป็นคนหนึ่งที่ขับรถในขับรถในกรุงเทพขับรถในเส้นทางในประเทศไทยอะ เก่งมาก และด้วยความที่ว่าเส้นทางในประเทศไทยอะไม่ใช่ว่ามันยากหรือว่ามันลำบากนะคะ แต่ว่าการขับรถในประเทศไทยอะมันยากตรงที่ว่ามันเส้นทางซับซ้อน แต่ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องของถนนอะคืออยู่ในระดับที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า ดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เส้นทางค่อนข้างที่จะกว้างมีหลายเลนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ขับรถที่ไทยกับลาวก็จะคนพวงมาลัยก็จะอยู่คนละฝั่งนะคะลาวก็จะขับทาง อ่าเลนขวา พวงมาลัยจะอยู่ฝั่งซ้าย ไทยก็จะขับทางอ่าเลนซ้าย พวงมาลัยจะอยู่ทางฝั่งขวาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกลับกันนะคะทุกคนซึ่งอ่าบางประเทศนะคะก็จะขับเหมือนที่ลาวค่อนข้างที่จะเยอะก็คือขับทางฝั่งขวา แล้วก็พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคืออ่า ตอนที่แบบไปซื้อรถที่ที่ลาวใช่ไหมคะแบบเกี่ยวกับรถพวกรถแบบพวกรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะมีว่าเอ้ยรถเนี้ยเป็นรถย้ายพวงนะ หนูไม่เข้าใจว่ารถย้ายพวงคืออะไร รถย้ายพวงก็คือเป็นรถที่แบบนำเข้าจากไทยแล้วแบบเป็นรถที่แบบว่าพวงมาลัยอะอยู่ฝั่งฝั่ง ฝั่งขวา แล้วมาที่ลาวมันก็เป็นแบบการย้ายจากฝั่งขวามาฝั่งซ้าย หนูก็เลยเข้าใจตรงจุดนี้ว่าอ๋อ อันนี้คือการย้ายพวงเป็นรถที่แบบ ย้ายพวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรถที่แบบมีการย้ายพวงมาลัยมาจากฝั่งขวามาฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนใช่แล้วก็ ถ้าจะพูดถึงการเดินทางในประเทศไทยนะคะ ยอมรับว่ามันก็ปลอดภัยในหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นแบบหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุอ่ารถติดรถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการนั่งเรือในการนั่ง บี ที เอส แต่ถ้าให้หนูชอบจริง ๆ ก็ นั่งเรือก็โอเค นั่งเรือก็ได้ แต่ก็กลัวเรื่องน้ำหรือว่านั่งแบบ บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นวิวบรรยากาศกรุงเทพอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็โอเค แล้วก็ ในตอนนี้ก็เห็นว่าในประเทศไทยก็แบบมีการเดินทางสังเกตดูประเทศอื่น ๆนะคะว่าเขาจะเดินทางแบบ เช่นประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประเทศจีน ส่วนมากเป็นเป็นประเทศที่แบบ ใหญ่เนาะประเทศจีนแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบมีแบบกฎจราจรที่แบบดีมากนะคะ แล้วก็ส่วนมากคนเขาก็จะแบบนั่งเป็นรถไฟอะไรกันแบบเอ้ยเป็นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่แบบ คนทำงานแล้วแล้วรถไฟฟ้ามันก็เร็วทันใจด้วย แถมราคาทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างเงี้ยค่ะ และหนูเองเป็นคนลาวที่แบบเดินทางในไทยบอกได้เลยว่า ยังงงๆอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็ก็มันจริงๆแล้วมันมีตาม Google นะคะ คือเวลาที่หนูไม่รู้อะไรหนูก็จะโอเคดู Google แบบ เนี่ยสับมาดู Google พิมพ์ว่าเราจะไปที่ตรงเนี้ยเราจะต้องนั่งเรืออะไรไป ถามไปใน Google แล้ว Google ก็จะแจ้งแจ้งมาว่าขึ้นท่าเนี้ยท่าเนี้ยตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาจับ จี พี เอส เอ้ยจับแผนที่ไปว่า มันไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งทุกวันนี้ก็ใช้โทรศัพท์ในการเดินทางเป็นหลักนะคะ แต่ก็เขาบอกว่าถ้ามีแผนที่ก็จะดีมากๆ แบบแผนที่ที่เป็นแผนที่เรือ แล้วก็แผนที่ที่เป็นแบบแผนที่ของอ่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งโดยรวมแล้วนะคะในการเดินทางของหนูนะคะ คือรู้สึกกลัวมากเป็นแบบ อยู่ที่ไทยมาสามเข้าปีที่สามแล้วแล้วเพิ่งมาเห็นว่าไปเห็นเห็นครั้งแรกว่าโอ้โหแบบแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ ขึ้นสูงได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าถ้าฝนตกหนัก อันนี้แค่แบบฝนยังไม่ได้ตกหนักนะคะ หนูคิดว่าถ้าฝนตกหนักกว่านี้นะ แม่น้ำเจ้าพระยาต้องขึ้นสูงกว่านี้แน่ แล้วแบบบางบางบ้านอะ ขนาดฝนตกแค่เนี้ย บางแบบบางบางเรือน บางครัวเรือนอะก็โดนน้ำแบบขึ้น ท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดในใจว่าเขาก็คงมีวิธีการแหละ บางคนก็กระสอบทรายอะไรแบบ กันน้ำบ่แบบบ่ให้น้ำขึ้นไปนะทุกคนนั่นแหละ หนูคิดในใจอยู่เลยว่าโอ้แบบถ้าน้ำขึ้นถ้าฝนตกหนักกว่านี้นะ น้ำแบบแห้งสิขึ้นหลายกว่านี้แม่น้ำเจ้าพระยาแบบการเดินทางด้วยเรือคงแบบต้องต้องหยุดการเดินทางด้วยเรือหนูคิดว่า มันเคยมีไหมคะแบบน้ำขึ้นมากๆแล้วแบบต้องหยุดเดินทาง ต้องหยุดเดินทางด้วยเรือไปเลยอะ มันมันมันมีไหมคะที่แบบต้องหยุดเดินทางด้วยเรือเพราะว่าน้ำมันขึ้นแล้วลอดใต้สะพานไม่ได้นอกจากว่าเส้นทางที่ไม่ต้องลอดใต้สะพานอาจจะเดินอาจอาจจะสัญจรได้แต่ถ้าหากว่าเส้นทางไหนหรือว่าท่าไหนที่แบบต้องผ่าน ต้องผ่านไอ ท้องไอท้องท้องสะพานนะคะใต้สะพานนะหนูคิดว่ามันต้องไปไม่ได้แน่ๆเพราะขนาดเพราะขนาดเรือที่หนูนั่งไปอ่ะเป็นเรือที่ไม่สูงนะคะ แล้วไปผ่านสะพานเหล็กอะไรไม่รู้ที่เป็นสะพานเหล็กสีเขียวๆอะค่ะเอ้ยไม่ใช่เขียวๆดิที่เป็นเขียวๆเทาๆอะค่ะเป็นเหล็กอะ ขนาดตัวนั้นน่ะหนูแบบมองไปข้างบนตรงสะพานใต้สะพานขนาดเรือไม่ได้แบบสูงนะเนี่ยแบบ มันยังแบบ อยู่ใกล้ๆกับไอ้ตรงไอ้ตรงสะพานอะไอ้ตรงตรงข้างบนสะพานแต่ถ้าแบบเป็นเรือลำใหญ่อะเช่นเรือนักท่องเที่ยวอะเขาก็แบบผ่านไม่ได้ใช่ค่ะ เรือท่องเที่ยวก็ผ่านไม่ได้เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบเห็นเขาลงใน TikTok ว่า เรือท่องเที่ยวที่แบบว่า น้ำมันขึ้นจนแบบว่า จนแบบนักท่องเที่ยวทุกคนที่ยืนอยู่อะต้องหมอบลงไปกับ เออต้องหมอบลงไปเพื่อที่จะให้แบบเขาเรียกไงอะถ้าเป็นภาษาบ้านหนูก็จะให้เว้นจากอันใต้สะพานนะให้เว้นจากขัวภาษาเราเอิ้นขัวให้เว้นจากสะพานเพราะว่าบ่ซั้นถ้ายืนขึ้นนะหัวก็สิถึกสะพาน อ่าฉะนั้นก็ต้องหมอบลงเพราะว่าน้ำมันขึ้นแห้งหลายและเป็นเป็นเรือที่ใหญ่สูงเป็นเรือแบบท่องเที่ยวแบบนั่งกินข้าวอหย่างประมาณเนี้ยทุกคน นั่นแหละคิดในใจว่าอู้เป็นตาย้านคิดว่าเทื่อหน้าคันเดินทางเข้ากรุงเทพ ถ้าฝนตกหนักนี่ก็คือสิบ่เดินทางด้วยเรืออีกแล้วแหละเพราะว่าต้องเปลี่ยนการเส้นทางแบบเดินทางด้วยรถไฟฟ้าอย่างเอาจะดีกว่าเพราะว่า ก็รู้สึกย้านๆคือกันทุกคนแบบมันเป็นแม่น้ำที่ใหญ่แหละเป็นแม่น้ำที่แบบว่าแบบคลื่นมันแฮงอีหลีแบบคลื่นมันซัดแฮงจนกระโปรงกระเปียกอะตอนย่างข้ามนั่นแหละแต่ว่าก็ยังเห็นคนที่ใช้บริการหลายอยู่แต่ว่าถ้าจะแบบขึ้นก็คือสิแบบขึ้นในช่วงที่แบบว่าฝนมันบ่ตกหนัก อย่างประมาณนี้ทุกคนกะคลิปนี้เดี๋ยวเตียงกะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเด้อขอบใจทุกคนหลายที่เข้ามารับชมคลิปนี้กะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่แบบได้ถ่ายไว้แล้วก็นำมาเล่ามาแชร์ทุกคนฟังเด้อว่าอุ้ยสาวลาวผู้นี้เคยนั่งเรือแล้วแบบว่า น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นสูงหลายเด้อแล้วแบบเห็นว่าบางเฮือนกับแบบเออมีการน้ำท่วมแน่แล้วก็แบบมีการกั้นน้ำบ่ให้น้ำขึ้นแน่ อะไรทุกคนเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย